เป็นความสุดยอดเลยนะครับ มูฮัมหมัดอุสมานมูซา ยิง 1 ประตูแบบสุดสวยเลยนะครับ ในฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ GB คาร์ตาเกนานั้นฟอร์มโคตรดุดันกันเลยเดียว เอาชนะในนัดที่ 2 นะครับ เอาชนะทีมอันเดอร์เลชจากทีมเบลเยียมไป 4-0 เป็นชัยชนะ 2 นัดติดของทีม GB คาร์ตาเกนาแชมป์ลีกสเปนนะครับ หลังจากทีม GB คาร์ตาเกนานั้นจะไปเล่นถ้วยฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นถ้วยที่ทุกทีมตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยเดียว หลังจากนัดแรกของ GB คาร์ตาเกนาในรอบแบ่งกลุ่มนั้น เจอทีมคานัสซากิลิสทีมจากลิทัวเนียนะครับ แล้วผลปรากฏว่านัดแรกทีม GB คาร์ตาเกนานั้นก็เอาชนะไป 5-0 แล้วสำหรับในนัดนี้มูฮัมหมัดนั้นก็ช่วยทีมได้พอสมควรเลยครับ แล้วสำหรับในนัดที่ 2 นั้นในวันที่ 31 ตุลาคม ทีม GB คาร์ตาเกนาของทีมมูฮัมหมัดนะครับ ก็จะพบกับทีมสโมสรอันเดอร์เลชทีมจากสโมสรเบลเยียมครับ แล้วผลปรากฏว่าทีม GB คาร์ตาเกนานั้นเอาชนะทีมอันเดอร์เลชจากทีมเบลเยียมไป 4-0 โดยทีม GB คาร์ตาเกนานั้นได้ประตูในทีที่ 12 ได้ในที 24 แล้วมูฮัมหมัดอุสมานมูซา ดาวยิงของฟุตซอลทีมชาติไทย ลงสนามช่วยทีมอย่างต่อเนื่องเลยครับ พร้อมทำประตูอย่างสุดสวย เป็นการพาสบอลไปการจ่ายบอลให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็จ่ายบอลให้มูฮัมหมัดซัดแบบสุดสวยกันเลยเดียวในที 29 ของการแข่งขันในเกมนี้ครับ และอีกหนึ่งประตูของ GB คาร์ตาเกนานั้นในทีที่ 37 ทำให้ท้ายที่สุดนั้นทีม GB คาร์ตาเกนานั้นสามารถชนะทีมอันเดอร์เลชไป 4-0 ทีม GB นั้นสามารถคว้าชัยชนะได้ 2 นัดติดต่อกันเก็บได้ 6 คะแนนเต็มเลยครับ แล้วนัดต่อไปของโปรแกรมในยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีกในปี 2025 ในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่มที่ 1 ครับ นัดปิดท้ายของ GB คาร์ตาเกนานั้นจะพบกับทีมเจ้าภาพนะครับ บีแอสกาวิลิตในวันอาทิตย์วันที่ 2 พฤศจิกาหรือว่าเช้าวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับในเวลาตี 1ตามประเทศไทย เรามารอลุ้นกันครับว่ามูฮัมหมัดอุสมานมูซานั้นจะยิงได้ต่อเนื่องหรือเปล่า แอดนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาด้วยนะครับ